จี เอ หนึ่งสองศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า วิธีการตั้งตั้งไงนะครับ ตัวเครื่องเหมือนตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ใช้ถ่านหนึ่งสองสองศูนย์นะครับ ถ่านที่เราใช้นะครับ อันนี้ฝาด้านในนะครับ เรามาดู setting นะครับ ตัว sub นะครับ ตัวนี้ตั้งเข็มเล็กนะครับ
พรุ่งนี้อีกใช่ไหม แล้วแต่
ตั้งไปที่กึ่งกลาง สิบสองนาฬิกาครับ กดตัวนี้ครับ ให้เป็นที่ศูนย์นะครับ ตั้งไป เที่ยงตรงครับ ทำเหมือนกับ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ โอเค ตรงไหม เที่ยงตรงครับ เสร็จแล้วเข้า adjust ครับ เข็มก็จะตรงนะครับ ตำแหน่ง ถ้าเราไม่ตั้งมันจะไม่ตรงนะ ตอนนี้เรามาสร้างดิจิตอลนะครับ กดค้างไว้ครับ ฝั่งซ้ายบนครับ adjust ครับ ตั้งประเทศครับ แต่เรากดตัวบนครับ มันจะใกล้ประเทศ แบงคอกครับ กรุงเทพ บี เค เค ครับ เปลี่ยนโหมดไปครับ วิธีตั้งเหมือนเดิมครับ ทำวนไปเรื่อยๆครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดนะครับ ใกล้ตรงไหนก็เดินหน้าถอยหลังครับ ตอนนี้ของผม หกโมงยี่สิบแปด ปีพศครับ เดือน แล้วก็วันที่ครับ อันนี้ไฟเหมือนเดิมนะครับ สามวิกับห้าวินะครับ ผมตั้งแค่สามนะครับ ตั้งเสร็จกดด้านนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาตรงไหมนะครับ ตัวนี้หนึ่งสองศูนย์นะครับ โอเคครับ ดูเวลาครับ กดตัวนี้ครับ เวลาตรงกับเข็มนะครับ โอเค กดไฟครับ auto light ครับ test ครับ ติดไหม กดค้างไว้ครับ ตัวนี้ขึ้น auto นะครับ โอเค auto ติดครับ เสร็จครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์กันนะครับ ขอบคุณครับผม